ใกล้วันเกิดของน้องเกรซวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน และวันเกิดของน้องกายวันที่ หก ธันวาคมแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ ทูมาดามทีวีจึงขอทำช่วงพิเศษเป็นคลิปย้อนวันวานของน้องเกรซน้องกายที่ยังไม่เคยฉายที่ไหนมาให้ชมกันก่อนเลย ตามไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ
ถ่ายแล้ว หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อนางเกรซ
อายุ
อายุสี่ขวบ
โรงเรียน
โรงเรียนเลิศกีฬาภา
เอ อ หนู หนูจะไปเที่ยวไหน หนูจะไปเที่ยวไหนบอกมาสิ หนูจะไปเที่ยวไหนคะ เที่ยวไหน ป๊าป๊าบอกว่าจะไปเที่ยวไหน
ไป ไป ไป
การอะไร
กาญจนบุรี
เออ ไปป้อนอะไร ไปสวนสัตว์ใช่ไหม ต้องเล่นกล้องเยอะๆนะ รู้ป่ะลูกไหนลองพูดจากกล้องสิ อ่ะ
เกต
กินข้าวแกงกะหรี่โคโค่ไหม
เกตจ๋า
ฮะ
เกตจ๋าจ้า
จ้าจ้า
จ๋าจ๋าจ๋า
จ้าจ้า
จ๋าจูจีโจ
จ้า โจโจ
โจจ๋าจ๋า
จ้าจ้า
จีจี
จีจี
อาม่า
มา
เอ
เฮ
บี
บี
ซี
อี
ดี
อี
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 F
เอฟ
G
อี
H
เอช
I
ไอ
J
เ
J
เค
K
เอ็น
K K K ก่อน
เค
L
อี
M
เอ็น
N O
โอ
P
พี
Q
ไอ
R
อาร์
S
เอส
T
อี
U
โอ
V
พี
W
เอ็น
X
เอ็กซ์
Y
ไว
Z
เอ็ก
ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือตบมือเลย ไอท่องศัพท์สิ เริ่มต้น A N มด
เอเอ็ม
ชี้ด้วย
เอ็ม
อ่า
บีบองน้อง เอแฮมแมว ดีดองหมา
แล้วอะไรต่อ
แพ้
เดี๋ยวสิ เนี่ยตัวอะไรก่อน
แอไผ่
แล้วมีอะไรอีก หัวไปไหนบังหมาม้าหมดละ บังใช่ไหม F fish ปลาใช่ปะ
เอฟ อาร์
แล้วนี่ต่อไปอะไร G goat แพะ
ดีก็เอ
เนี่ย
เอฟอัลบ้า
H house บ้าน อ่ะ ต่อไปมาขยับเตียงให้ ต่อไป I อะไรคะ I อะไร ยังเรียนไม่ถึงใช่ปะ แล้วไหนท่อง A B C D E
F D
H I J K
F I J K L M N O P Q R S T U V W X E
L M N Now เร็ว อะไรต่อร้องว่าอะไรต่อ หยุดหยุดหยุด
A B C D E F G F I J K L M N O P Q R S T U V W X Y N Z.
อ่ะ จุ๊บจุ๊บทีหนึ่ง
น้องเกดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม
สาม
สี่ นี่อัดอยู่ สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด แปด เก้า
เจ็ด
สิบ เก่งจังเลยตบมือสิ อ่ะ วันนี้น้องเกดมาที่ไหนคะ มากับอาม่าปะ อาม่าไหม แล้วสนุกไหม อ๋อ แล้วสบายด้วยปะ สบายด้วยเหรอ แล้วชอบไหม นิดหน่อยหรือมากมาก มากมากเลยอ๋อ แล้วโกออยไปไหน โกออยไปเรียน <laughs> ตอบไม่ถูกเหรอโกไปเรียน โกไปเรียน แล้วเดี๋ยวไปรับโกออยใช่ไหม ใช่
ใช่
เออ เก่งมาก อ่ะดูคลิปยัง
ก็เอ๋ย
เอ๋ยพ่อไก่ อ่อให้อยู่ในรอง อ่อหัวของเรา พอวายเข้าเงา ห้องข้าง
ไม่ใช่ คอคน
ห้อง เว้ยทำไมไม่เป็นเอาเต่า
คอคนเหมือนต่อเต่า ไม่ใช่ต่อเต่าลูกอ่ะคอคนแล้วอะไรต่อนี่นี่นี่
ว่าเร็ว
คอละคาง
อ้าวหวา
นี่ก่อนดิข้ามไปทำไมล่ะ
ใจก็ ก็จางใจดี
อ่ะนี่นี่นี่
เจ้าสิ่งดีจัง
กายสติหลุดชอช้าง
ริมเหน
ซอโซ่
จางไฮ
ชอกะเชอ
อูไอ
คู่กัน
อูฟัง
ยอหญิง
ต่อฟ้า
ดอชดา
ดูวางฟัง
ตอประตัก
หูหัง
ถอฐาน
ทำมาลอง
ทอนางมนโท
หน้าขาว
ทอผู้เฒ่า
ตองย่อง
นอนเนน
ไม่มอง
ดอเด็ก
อังนี้มอง
ตอเต่า
ตามอ่อง
ถอถุง
แม่ของ
ทอทหาร
อ่องห้อง
ทอธง
อ่องไม่ย่อง
ทอธงแล้วอะไรต่อหมอม้างงละ
นอนหนู
นอนหนูขวักควายขวักควายเออ
ว่าไอ
แล้วอะไรต่อบอใบไม้
ฮักของ
อะไรต่อครับจำได้ไหม
ปอปลา
ปอปลา
อาคม
ผอพึ่ง
อืมหนัก
ฝอฝา
ของอาวะ
ฝอฝาอะไรทนทาน
ของทาง
พอพาน
วางอัง
ฟอฟัน
ตาอาบยัง
พอสำเภา
จะทางไป บอมา
คึกคัก ยอยักษ์
เพียงใหญ่
รอเรือ
ไฟไปนี่นี่เอไป ต่อยลง
วอแหวน
องยา
สอ
โอสีนวล
สอสาลาก่อนสอสาลาเงียบเหงา
เหงา
สอฤาษี
ว่างเหงา
หนวดยาว
นวงยาว
สอเสือ
อะไร
หอหีบ
ใจฟ้า
รอจุฬา
เหงา
อ ออะไร ออะไร
เอา
ออ่าง
ออ่างนวงนอง
แล้วตัวสุดท้ายตัวอะไรครับ
นอนองอุ้งอาอ้อ
วาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย